เองอุ้ย เบ็ดหายแล้วโอ้ พูดพี่น้อง ขาวจนโพนอยู่ข้างล่างมึง ครับกลับสวัสดียามสวัสดีพี่น้องนะ สองบาทเลยสวนเจริญพรที่เก่าครับพี่น้อง วันนี้ก็ ผมว่าใส่เบ็ดไว้ นะ30หลังเบ็ด150เส้นพี่น้อง ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ พามากูเบ็ดนะครับว่าสิหมานบ่ นะครับหาอยู่หากินกะมีหมาแน่บ่หมาแน่เนาะ ได้ยินเสียงรถไฟครับ ที่ท่ารถไฟ อ่ะ หลังแหกมากอะเงียบเลยพี่น้อง โอ้หมอมีป่าเลยวะ น้ำทางผมบ้านมีอะไรพี่น้องนะครับ น้ำยังลอยอยู่ เอ้า ยางมือครับเพิ่นเองในร่องหน้าเพิ่น เป็นจังไง หลังแรกก็เงียบเลย อ่ะ ลุยกันครับ โอ้หลังแรกก็เงียบพี่น้อง ไอ้พันมีปลาเขา เหนืออยู่คือเก่าเลยครับ อ่ะ โอ้หลังต่อไปกัน ขั้น4โลครับ หนามไหมพี่น้อง เหงื่ออยู่คือเก่าเลย ไปพยายามไปเลยพี่น้อง ประมาณเนี้ยเนาะหาอยู่หากิน ครับ หลังนี้เป็นยังไง โอ้ฝ่าพี่น้อง หลังนี้คือสีเงียบพี่น้อง อุ้ย อู้บอกเหียนพี่น้องโอ้ย มาเต็มเลยพี่น้อง ปลาดุกครับปลาดุก โอ้ ปลาดุกหน่อย มันมันครับพี่น้อง ไป สามหลัง โอ้ หลังนี้มีลุ้นแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ มีลุ้นมีลุ้นเลยซะ อะไรล่ะ อ่ะ ปลาของงามไหมล่ะพี่น้อง โอ้ อยู่บ่ล่ะ ดึงมาพันหญ้าดิ อยู่บ่ นั่น โอ้ย เอาบ่อยู่พี่น้อง เอาบ่อยู่ เอาบ่อยู่ เฮ้ย อย่าเสียดายครับ เอาบ่อยู่ครับ พันกอหญ้าเลย อ่ะ หลังต่อไป ปีนี้น้ำยังน้อยอยู่พี่น้อง น้ำบ่หลายเลย อ่ะ ปกตินี่ล้นสระเลย ให้ละเบ็ดผมมานี่ ใส่เลยพี่น้องเบ็ด เบ็ดหายแล้ว โอ้ คุณพี่น้อง ขาวจนโพนอยู่ข้างล่างคุณ โอ้ เบิ่งครับ โอ้ย โอ้ ตายพี่น้อง โอ้ย ขอไง โอ้ย โอ้ พี่น้อง ตายเสย โอ้ โอ้ นี่กินได้อยู่ครับ พอได้อยู่ เออ ไป ใส่โล่ครับพี่น้อง โอ้ หลังติดกันครับ คุณคันโกงกันพี่น้อง โอ้โห คันดินอยู่พี่น้อง คันดินอยู่ คันดินอยู่ โอ้ ถูมือวะ โอ้โห นี่พี่น้อง นี่เอง อุ้ย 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 โอ้ โอ้ มาเยอะ อ่ะ แต้มสองมาพี่น้อง โอ้ กินจำเหลือกี่บุรุษเนาะ อ่ะ สระต่อไปพี่น้อง สระใหญ่ แต่มันลงยาก มันสั้นพี่น้อง สระนี่ สั้น อ่ะ เบิ่งสระตั้งขาก่อน เป็นไง เป็นไงล่ะสู เงียบครับ ไกลๆ กันมา ไม่เลย ปูทีเดียวเลย มาเนี่ยนะปู เอา เมียนครับ มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง อู้ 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 เห็นบ่ ดิ้นอยู่เลย โอ้ ตัวนี้ปลาดุกครับพี่น้อง หนวดเลยครับ หนวดสี่แล้วพี่น้อง เออ อ่ะ โอ้ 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 เป็นปลาดุกพี่น้อง โอ้ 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 ปลากดพี่น้อง อุ้ย มีปลากดอยู่นี่ โอ้ ติดเบ็ดมาจากทางไหนพี่น้อง ไอ้เบิ่งไง เบิ่งไง เบิ่งพี่น้อง เอ้า ติดเบ็ดสองคันพี่น้อง นี่ นี่ นี่ครับ เอ้อ ติดมาจากทางอื่นบ่ แล้วมากินคันนี้ต่ออีก โอ้ ติดเบ็ดสองคันพี่น้องเนาะ นี่ หนึ่ง นี่เบ็ดผมอยู่นี่ โอ้ สุดยอด อ่ะ เดี๋ยวออกครับ ใส่ไปอีกเลย ใส่ไปทางไหนหนอ ใส่ไปสอง สาม สี่ สี่หลัง ไปพี่น้อง หลังนี้ไปไหน โอ้ เงียบครับ เดี๋ยวมาเก็บ อีกหลังหนึ่งสุดท้ายพี่น้อง มา หลังสุดท้าย บ่เข้าพี่น้อง เบ็ดบักหอยหมดบ่ เนี่ยหมด อ้าว บ่ได้มายามคืนเนาะ ไปสรุปผลงานกันพี่น้อง อ่ะครับผมพี่น้องมื้อนี้ภารกิจมื้อนี้ ได้มา4แต้มครับนะ ปลาคอ2ปลากด1ปลาดุกอีก1ครับนะ ก็ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง นะครับนะวันนี้ก็สองบ้านสวนก็ขออนุญาตลาไปก่อนพี่น้องไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับผู้ใดมักหาอยู่หากินนะครับนะ โอ้แว่นตากับสิรุดละ <laughs> น้ำไม่เคยมีครับทางผมนะครับ ก็เลยมาใส่ตามสระตามห้วยตามหนองนี่แหละนะครับนะคลิปนี้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับมันๆครับ มากันพี่น้อง